สวัสดีทุกคนค่ะ กุหลาบเลื้อยที่เวลาเขาออกดอกจนโรยแล้วเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าควรจะตัดดอกทิ้ง ตัดบริเวณไหนดี ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการตัดดอกที่เขาโรยแล้วนะคะ กุหลาบที่จะนำมาสาธิตในวันนี้ก็คือสายพันธุ์เซอร์เอมค่ะ ต้นนี้ นี่นะคะ เห็นไหมตรงช่วงคอดอก นี่ขนาดเรายังไม่ได้ตัดดอกออกเลยนะคะ เขาก็แตกกิ่งออกมาแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆ แล้วต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงอ่ะ เขาก็จะแตกกิ่งไวค่ะ กุหลาบเลื้อยเนี่ย เราจะไม่ตัดเขาเยอะนะคะ จะไม่ตัดลึกเหมือนพวกกุหลาบพุ่ม เพราะว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงกุหลาบเลื้อยก็คือเราจะให้เขาเลื้อยสูงๆ เลื้อยไกลๆใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเขาออกดอกก็ให้เรานับจากก้านดอกลงมาเลยค่ะ นับใบนะคะ เจอใบสมบูรณ์ชุดแรกก็คือตัดเหนือใบสมบูรณ์ชุดนั้นเลยค่ะ ใบสมบูรณ์ก็คือจะมีใบย่อยห้าใบ เพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหม ใบสมบูรณ์ใบแรกของเราก็คือใบทางด้านขวานะคะ แล้วทำไมมันถึงมีไม่ครบห้าใบย่อยใช่ไหม ก็ด้วงมันกินไปแล้วอะค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเหนือใบสมบูรณ์ตัดตรงนี้นะคะ ระวังกิ่งข้างๆด้วย ตัดเลย นี่ค่ะ พอตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้วันที่ตัดก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ หลังจากที่ตัดแล้วก็ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยตามปกติที่เพื่อนๆเคยทำเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เห็นไหมคะ ตอนนี้ยอดเขายืดเยอะแล้วค่ะ วันที่ ห้า พฤษภาจากยอดแดงๆ ตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ วันที่ สิบ พฤษภาค่ะ เห็นไหมตอนนี้ ยืดสูงมากเลย แล้วก็ด้วงกินเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีดอกตุมๆแล้วค่ะ แล้วก็กิ่งเขายืดไกลมากเลย สมชื่อกุหลาบเลื้อยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีซุ้มหรือว่ามีอะไรให้เขาเกาะหน่อยก็จะจะดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่บ้านเราไม่มีซุ้มเนาะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาคือต้นเดียวกันกับที่เราตัดตอนแรกนะคะ เผื่อว่าบางคนจะแบบว่า เอ้ย เอาต้นอื่นมาหลอกหรือเปล่า ทำไมมันถึงยืดไวขนาดนี้นี่ค่ะ นี่คือรอยตัดที่เราตัดไว้ตั้งแต่แรก แล้ววันนี้ก็คือล่าสุดค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ดอกที่เคยตุมๆอยู่ตอนนี้ก็บานเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลองนับระยะเวลาคร่าวๆในการที่กุหลาบเขาจะออกดอกแต่ละรอบสำหรับกุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่เริ่มตัดดอกจนถึงวันที่ดอกเขาบานอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะสำหรับกุหลาบสายพันธุ์นี้นะ แต่ถ้าเป็นกุหลาบทั่วไปหรือว่าสายพันธุ์อื่นอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันค่ะ ตั้งแต่เริ่มตัดแต่งจนถึงการออกดอกอีกรอบหนึ่งช้าเร็วมันอาจจะอยู่ที่การบำรุงด้วย แล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยค่ะ สำหรับกุหลาบเลื้อยก็จะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะในการกระตุ้นให้เขาแตกกิ่งสำหรับบางคนที่แบบว่าต้นเขานิ่งมานานมากแล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วตัดก็แล้วก็ยังไม่ยอมแตกกิ่งก็ให้จับโน้มเลยค่ะนี่อันนี้คือก้านดอกเก่านะคะที่เราไม่ได้ตัดออกเราจับเขาโน้มเลยค่ะโน้มกิ่งให้เขานอนมาในแนวราบนอนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าอยากใช้วิธีการโน้มกิ่งให้ได้ผลก็คือเพื่อนๆต้องให้ให้ต้นเขาเก็บสะสมอาหารให้เยอะๆก่อนนะคะก็คือบำรุงต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าขาดการบำรุงมานานๆจนต้นทรุดโทรมหรือว่าใบเหลืองเนี่ยเวลาเราจับเขาโน้มกิ่งอ่ะเขาก็แตกกิ่งนะคะแต่ว่าเขาจะแตกออกมาแบบ ผอมๆสั้นๆรีบๆอะค่ะก็คือยอดจะไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่ ขอให้ทุกคนสนุกกับการปลูกกุหลาบนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะถ้าเกิดตอบได้จะช่วยตอบอย่างเต็มที่เลยแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ